ไปเข้าบ้านไปไป อยู่กับยายเร็วแบงค์มา เร็ว เข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วๆ อยู่กับยายไม่ต้องไป เอายายเรียกเอาหลานเนี่ยเรียกเอาหลานเนี่ย ไอ้แบงค์เอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน
แบง แบงเข้าบ้านเด้อแบงเด้อ มาอยู่กับยายไว้
เร็ว นับหนึ่งสามป้าป๋าตีนะเข้าบ้านเร็ว
มาอยู่กับยายไว้ มาอยู่กับยาย
ป้าป๋าจะไปทำงาน อยู่นี่นะโอเค
มาหายาย
โอเคบ๊ายบายป้าป๋าไปแล้วนะ ป้าป๋าไปแล้ว อยากไปด้วยเหรอ อยากไปด้วย อยู่บ้านเนาะ
อยู่บ้านกับยายวะ มามาอยู่อยู่บ้านกับยายวะ อยู่บ่อยู่กับยายเนาะ ไป โอ้ยโอ้ย